สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ shitsuren-tarot นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดู pick a card นะครับกันในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับหลังสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ในช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะครับมีดาวย้ายค่อนข้างเยอะนะครับโชคชะตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องดีๆหรือข่าวดีที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมก็ไปเลือกกองไพ่กันได้เลยครับ4กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับผมไม่ต้องนึกถึงเรื่องอะไรนะครับเมื่อเลือกกองไพ่ได้แล้วสามารถกดข้ามไปดู time stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่1นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าข่าวดีของคุณนะครับในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะครับ อาจจะสักประมาณเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าหลังสงกรานต์เนาะมันมีดาวย้ายอะไรต่างๆมากมายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีดาวสำคัญด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันสั้นๆว่าจะมีข่าวดีเรื่องอะไรกันนะครับสำหรับตัวคุณสำหรับกองที่1นะครับกองที่1เนี่ยออกมาเป็นไพ่เด็กไม้เด็กไม้แน่นอนว่าตรงนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆนะครับก็จริงๆมันไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นไม่ได้เป็นแบบหนึ่งไม้มันจะเป็นลักษณะของเด็กไม้ที่ว่า โอกาสเนี่ยมันอาจจะเคยเข้ามาอยู่ในจุดหนึ่งแล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยนเฟสไปมากขึ้นเช่นการงานความรักความสัมพันธ์ก็ได้เป็นคือตัวไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะออกกลางๆนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นการงานเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความเป็นไม้เนาะก็เลยแบบว่ามีโอกาสที่จะเป็นแบบเรื่องการงานไปได้ถึง 60% นะครับแต่ก็จะมีเรื่องอื่นได้เช่นอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของ การเงินหรืออะไรต่างๆที่แบบมันเป็นการเริ่มต้นใหม่มันเป็นการที่แบบเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนอะไรต่างๆได้เพราะว่าตัวเด็กไม้เนี่ย เป็นคนที่พร้อมจะผจญภัยแล้วนะครับ ตัวไม้ที่ถืออยู่บางทีก็อาจจะถือมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้จะไม่พร้อมนะครับในช่วงนี้หลังสงกรานต์เนี่ยจะพร้อมที่จะเปลี่ยนเฟสไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเป็นสิ่งที่เป็นไปตาม passion เดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็มี Death เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจะจบอะไรสิ่งเก่าๆมีการเปลี่ยนแปลงด้วยในช่วงนี้เพราะนั้น มันเลยเป็นลักษณะที่ว่าตัวคุณเนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีลักษณะที่มีโอกาสเข้ามา หรืออาจจะเข้ามานานแล้วก็ได้โอกาสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยแล้วมันเป็นช่วงที่คุณพร้อมที่จะ transform พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆให้มันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเปลี่ยนเฟสไปสถานะที่มากขึ้นเช่น ถ้าเป็นเรื่องงานอาจจะรับทำงานใหม่ๆที่เข้ามาหรืออาจจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะครับงานใหม่ๆหรือว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า คุณเนี่ยจะ เพิ่มสถานะความสัมพันธ์ให้มากขึ้นให้เข้มข้นขึ้นจากที่แบบก่อนหน้านี้จะดูไว้อยู่ตอนนี้ก็คือแบบพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วเป็นเดทนะครับแล้วก็เป็นตัวราชาถ้วยแล้วก็2ดาบคือจริงๆ2ใบเนี่ยมันมี energy ประมาณเดียวกันคือ มีคลื่นน้ำมีคลื่นน้ำหมายความว่าไงแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะมี ความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวหวั่นไหวนิดนึงนะครับมันไม่ได้แบบนิ่งขนาดนั้นแต่ตัวคุณจะสามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกนั้นได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย energy กองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับกองที่1เนี่ยในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยประมาณ1เดือนหรืออะไรเนี่ยรีบสั้นๆเนี่ยก็คือตัวคุณเนี่ย จะสามารถ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็จบสิ่งเดิมๆได้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขได้ทำตามใจตัวเองได้ รู้ใจตัวเองได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นบางอย่างบางทีคุณก็อาจจะแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าตัว2ดาบเนี่ยมันเหมือนกับแบบ ไม่ได้ ตัดสินใจฟันฉั่วขนาดนั้นผมยกตัวอย่างว่าเคสเนี่ยอาจจะเหมือนแบบพอคุณเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานแล้วแน่นอนว่ามันมีบางเรื่องที่แบบ ก้ำกึ่งอ่ะผมนึกภาพว่ามันก้ำกึ่งในแนวที่ว่า อย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อย่างนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่แต่คุณพร้อมที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นว่าคุณโอเคกับมันนะจิตใจคุณโอเคกับมันเช่นความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าพัฒนาเดินหน้าความสัมพันธ์กันไปเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะไม่ได้ดี 100% หรือเป็นไปตามใจที่เราต้องการ 100% มันยังมีจุดบกพร่องนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่คุณพร้อมที่จะ โอเคที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ได้ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะครับไปต่อไปได้เป็นลักษณะนั้นหรือจะเป็นเรื่องการงานก็ได้ว่างานที่เลือกทำใหม่มันก็อาจจะมีความเหนื่อยมีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคบ้างแต่คุณก็ โอเคแหละก็ไปต่อได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอารมณ์นั้นนะครับคุณแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้นแบบราชาถ้วยและ2ดาบนั่นเองนะครับ energy ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองที่1นะครับโอกาสใหม่ๆเข้ามาที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับเหมือนมีความก้าวหน้ามันไม่ได้นับ 100% แต่ว่ามันพร้อมที่จะก้าวหน้าไปแล้วจากที่อาจจะก่อนหน้านี้จะได้รับโอกาสมาแล้วเนาะนะครับประมาณนั้นสำหรับกองที่1ครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่2นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า ข่าวดีนะครับที่จะเข้ามาในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ประมาณสักอาจจะหลังสงกรานต์ประมาณ1เดือนนะครับช่วงนี้จะมีดาวย้ายค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นข่าวดีที่แบบเดี๋ยวเรามาดูกันสั้นๆแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงนะครับผมถ้าดูจากไพ่เนี่ยเรามาดูกันจะเห็นว่ามันมีทั้งไพ่ที่เป็นความนิ่งความเครียดซีเรียสค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นราชินีดาบแฮงแมน1ดาบแน่นอนว่าไพ่พวกนี้มันถามว่ามันเป็นข่าวดียังไงมันเป็นข่าวดีในเรื่องที่ว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดได้อย่างเฉียบคมและเป็นแบบมีเหตุและผลที่มัน ถูกต้อง ตามสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่มันใช่สิ่งที่มันเป็นเหตุและผลนะครับยกตัวอย่างว่าแบบ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ เปลี่ยนงานก็ได้ตัดสินใจที่จะ อะไรสักอย่างแบบไปในทางที่มันอาจจะนิ่งกว่าเดิม หรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ จบไปหรือว่าจะเดินหน้าก็ได้นะครับ ประมาณนั้นคือไพ่เนี่ยมันกลางๆเนาะมันไม่ได้แปลตรงตัวว่าคุณจะไปทางไหน แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างดี หลุดออกมาจากอะไรที่มัน คิดและเครียดมาตลอดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันมี ราชินีดาบ ราชินีดาบเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นราชินีที่ค่อนข้างเครียดนะครับ ก็คือเหมือน ซีเรียสนิดนึงคือแบบตั้งดาบป้องกันตัวเอง แล้วตัวราชินีจริงๆเป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่มีอารมณ์ ความรู้สึกที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ต้องถือดาบเพื่อป้องกันตัวเอง มันก็เลยแบบไม่สามารถ จะตัดสินใจชัดเจนอะไรได้ แล้วในช่วงเนี้ยช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยคุณจะตกผลึกอะไรบางอย่างได้ ด้วยความเป็น Hangman Hangman ที่มันเป็นห้อยหัว มันอาจจะมีความเครียดความทรมานอยู่บ้าง แต่ทำให้คุณได้เห็นมุมมองที่มันดีมากยิ่งขึ้นไพ่ Hangman ที่ส่องสว่างมีแสงอยู่ใต้หัวเนี่ยมันเป็นการที่เหมือนคุณได้ realize ได้ตระหนัก ได้อะไรแบบเหมือนแบบได้ตกผลึกอะไรบางอย่างออกมาจนตัดสินใจได้เป็นหนึ่งดาบเห็นไหมครับ แล้วก็ไปเป็นสู่ราชินีไม้ที่คุณพร้อมที่จะ ก้าวไปสู่ทางที่มัน ถูกต้องตาม passion ตามเป้าหมายในชีวิตคุณนะครับ เพราะนั้นเนี่ยกลางๆนะมันเหมือนกับว่า อะไรต่างๆที่คุณดูนิ่ง คุณดูตัดสินใจไม่ได้ คุณดู คิดเยอะคิดมากอยู่เนี่ยในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยคุณจะตกผลึกได้ แล้วก็ตัดสินใจได้ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถกลายเป็นจากราชินีดาบไปเป็นราชินีไม้ที่สามารถเดินหน้าไปตาม passion ไปตามเป้าหมายของชีวิตตัวเองได้นะครับ ประมาณนั้นก็คืออันเนี้ยแปลกลางๆ ถ้ายกตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยเรื่องงานคุณอาจจะเครียด คุณอาจจะกังวลว่าเรื่องงานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นยังไง นะครับ คุณจะตัดสินใจได้เลยว่าหลังสงกรานต์เนี่ยคุณจะทำแบบนี้แล้วนะ คุณจะตั้งเป้าชีวิตแบบนี้แล้วคุณจะทำงานแบบนี้ ถ้าคุณตั้งใจแบบว่าจะเปลี่ยนงาน คุณก็จะเปลี่ยนตอนนี้ แล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องว่าเปลี่ยนงานตอนเนี้ยมันดี หรือคุณอาจจะอยู่ต่อก็ได้ คือไพ่ไม่ได้แบบ fix ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่คุณการตัดสินใจของคุณในตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีเหตุผลที่สุด แล้วมันดีกับคุณที่สุดนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้ แต่สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนในช่วงนี้ คุณจะตกผลึกได้ และคุณก็จะเลือกเส้นทางที่มันดีกับตัวคุณ เป็นไปตามเป้าหมายของคุณ เป็นไปตามแนวทางที่คุณต้องการนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือข่าวดีสำหรับ คนกองที่ 2 ในหลังสงกรานต์นี้ก็คือการที่คุณจะตกผลึกสิ่งที่คุณคิดและกังวลมาตลอดได้ว่ามันคืออะไรก็ควรจะไปทางไหน และพร้อมที่จะ take action ไปแล้วว่าแบบไปตามเป้าหมายเส้นทางนั้นๆ นั่นเองที่มันดีกับคุณนะครับผม ก็ขอจบความนายกองที่ 2 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่3นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับในช่วงหลังสงกรานต์ปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็อาจจะเป็นหลังสงกรานต์ประมาณ1เดือนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีดาวย้ายมีอะไรต่างๆเข้ามามากมายเรื่องทางโชคชะตาก็จะมีการเปลี่ยนค่อนข้างมากเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ดูกันว่าข่าวดีเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ถ้าดูจากไพ่เปิดมาเนี่ยโอ้โหมีความรวดเร็วมากเลยเพราะว่ามีทั้ง Tower มีความรวดเร็วมันมีสายฟ้าฟาดจนแบบมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันมี8ไม้8ไม้ที่เป็นการพุ่งแรงอะนะ <laughs> ถ้ามันเหมือนแบบพุ่งเหลาเหมือนปลาไม้ออกมา8ไม้มันมีความ กระทันหันอยู่ค่อนข้างมากสำหรับกองนี้8เหรียญ8ไม้เลข8ออกมาค่อนข้าง สวยค่อนข้างออกมาค่อนข้างดีค่อนข้างสวยเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าให้แปลเนี่ยมันเหมือนกับบางอย่างที่คุณทำมาเรื่อยๆ คุณสร้างมาเรื่อยๆมันจะออกดอกออกผลในช่วงหลังเมษายนนี้อะไรที่คุณพยายามมาตลอดแบบ ดูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นคือตัว8เหรียญเห็นไหมครับมันเป็นความต่อเนื่องมันเป็นความทำไปเรื่อยๆมันเป็นความ มั่นคงอ่ะ แบบถ้าสมมติว่าคุณทำงานสร้างเงินเนี้ยบางทีคุณอาจจะแบบค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนักก็คือแบบได้เท่าเดิมเนี่ยได้1เหรียญได้1เหรียญได้1เหรียญตอกทีละเหรียญเนี่ยนะครับมันในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มเป็นผลงานที่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเข้ามาขนาบข้าง tower ทั้ง8ไม้เนี่ยมันส่งไปสู่4ไม้4ไม้คือมีความสุข happy สมหวังเสร็จสมบูรณ์นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองที่คุณสร้างบ้านเสร็จ4ไม้เหมือนแบบสร้างบ้านเสร็จสร้างงานเสร็จอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยกองเนี่ยผมมองว่าอะไรที่ข่าวดีของคุณคืออะไรที่คุณพยายามทำมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาหรืออะไรต่างๆที่ทำมาเรื่อยๆแหละแน่นอนว่ามันไม่ได้แย่นะมันก็คือมีผลลัพธ์กลับมาแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ย หลังสงกรานต์เนี่ยมันจะดีขึ้นแบบกระทันหันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานถ้าคุณทำมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยๆอาจจะแบบ เช่นแบบทำแบบนี้ไปเรื่อยแล้วก็ได้แค่นี้แหละยังไม่ได้มากก็แต่ก็พยายามทำไปเรื่อยสร้างผลงานไปเรื่อยสร้างเงินสร้างรายได้ไปเรื่อยเหมือนเก็บสะสมเงินไปเรื่อยลงทุนไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นถ้าเป็นสายลงทุนเนาะถ้าลงทุนไปเรื่อยสุดท้ายหลังสงกรานต์อาจจะมีโอกาสที่แบบ สิ่งที่ลงทุนไว้อะมันขึ้นมันมีมูลค่าสูงขึ้นจนคุณสำเร็จได้นะครับหรือถ้าทำงานเงี้ยก็อาจจะแบบสิ่งที่สร้างผลงานไว้มันก็อาจจะสำเร็จ แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่ามีความประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงมีคน ชื่นชอบในผลงานของคุณ ในหลังสงกรานต์นี้หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่คุณทำมาเรื่อยๆสร้างมาตลอดอย่างมั่นคงไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรเลย นะครับในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยทุกอย่างมันจะ happy มากยิ่งขึ้นมันจะลงตัวมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์มันจะเริ่มกลับมาในช่วงนี้เพราะนั้นสำหรับกองที่3นะครับก็ต้องบอกว่าข่าวดีของคุณหลังสงกรานต์เนี่ยก็คือ สิ่งที่คุณพยายามมาเรื่อยๆต่อเนื่องพยายามมาตลอดเนี่ยจะ สำเร็จผล ในหลังสงกรานต์นี้ได้ผลลัพธ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณทำมาตลอดสำหรับกองที่3นะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็กระทันหันด้วยนะกองเนี้ยคือแบบ ไม่ตั้งตัวคืออยู่ดีก็ได้เลย อยู่ดีก็แบบเหมือนแบบอยู่ดีลงทุนอยู่ดีมูลค่าของกองทุนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานอยู่ดีสร้างผลงานเรื่อยๆอยู่ดีก็มีคนมาเตะตาแล้วก็มาชื่นชอบเรา หรืองี้อยู่ดีๆความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คิดมากไม่คิดว่าจะดีมันก็ดีขึ้นมาอะไรประมาณนั้นสำหรับกองที่3นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองที่3ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าข่าวดีในช่วงหลังสงกรานต์นี้ จะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับคุณกองที่4ก็หลังสงกรานต์ก็อาจจะประมาณเดือนนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีดาวย้ายค่อนข้างเยอะนะครับช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบในเรื่องโชคชะตาอะไรต่างๆมากมายเรามาดูให้ไพ่ดูกันดีกว่าว่ากองที่4เนี่ยนะครับหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีข่าวดีอะไรเข้ามานะครับถ้าดูจากไพ่นะครับแน่นอนว่ามี2ไม้ บางทีมันเหมือนมีบางอย่างที่คุณ เขาเรียกว่ายังเฝ้ารออยู่ ยังคิดว่ามันโอเคอยู่ ยังคิดว่ามันจะไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแบบไพ่มันค่อนข้างกลางเนาะ ก็มันก็แปลตีความได้หมดแต่เพราะด้วยความสองไม้มันเหมือนเห็นไหมครับจะเป็นการมองดูโลกกว้างมองดูที่ไกลๆว่ามันยังมีโอกาสอยู่ไหมนะครับแต่สิ่งนั้นที่คุณรอคอยเนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคุณขนาดนั้นมันทำให้คุณเครียดมันทำให้คุณต้องคอยมองออกมาเฝ้ามองอยู่ที่กำแพงเมืองตลอดเวลาว่ามันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย ในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยมันจะจบลงอะไรที่คุณรอคอยแล้วรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ อะไรที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าวาดฝันแล้วมันไม่ใช่จริงๆอะนะครับมันเป็นแบบ10ดาบก็คือจบตัดจบ แล้วก็มี8ถ้วยด้วยคือเป็นการ move on นะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าอะไรที่คุณเครียดคุณกังวล คุณแบบไม่โอเคมาตลอดเนี่ยนะครับเฝ้ารอมาตลอดแต่มันก็ไม่โอเคมาตลอดสิ่งนั้นเนี่ย มันจะจบลงแบบ10ดาบแล้วก็เริ่มต้นพระอาทิตย์ดวงใหม่แล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินไปแบบ move on นี้ไปสู่4ดาบ4ดาบคือแบบสบายใจนะครับจากที่แบบโดนดาบปักก็คือกลายเป็นนอนนิ่งสงบสบาย คลายความเครียดไปนะครับก็คือ energy มันประมาณนี้เลยสำหรับกองที่4คือ ผมมองว่า ถ้าตีความแบบอีกมุมหนึ่งก็คือหมายว่าคุณจะได้พบทางเลือกใหม่ๆเข้ามา ในชีวิต สองไม้ก็มีลักษณะเป็นเหมือนทางเลือกได้เหมือนกัน นะครับจากที่คุณอาจจะแบบติดสตรักกับอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันไปต่อไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยนะครับคุณก็จะเหมือนมีโอกาสจังหวะที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควรจะไปทางนั้นทางที่สบายใจสำหรับคุณทางที่มันดีสำหรับตัวคุณ ทางที่คุณอยู่แล้วคุณสบายใจนะครับแล้วคุณก็จะ move on ได้ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ไปสู่ความสบายใจที่เกิดขึ้นแบบ4ดาบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของกองที่4นะครับโดยสรุปเนี่ยผมมองว่ามันก็แปลง่ายเนาะว่า ข่าวดีของคุณมีทางเลือกมีโอกาสเข้ามาในชีวิต อาจจะไม่ใช่เป็นทางเลือกที่แบบชัดเจนนะแต่คุณอาจจะคิดได้เองว่าคุณควรจะเลือกทางที่มันดีกับคุณแล้วอะไม่ใช่แบบติดอยู่กับ10ดาบที่แบบเครียดกังวลคอยต้องแบบเครียดตลอดเวลาคอยต้องกังวลอะไรที่มันติดอยู่ในใจคุณเนี่ยนะครับ มันจะปลดปล่อยออกมาแล้วคุณพร้อมที่จะเดินทิ้งสิ่งเหล่านั้นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไว้ด้านหลังแล้วก็ move ไปสู่4ดาวที่มีความสบายใจ นั่นเองนะครับผมก็ถ้ายกตัวอย่างเนาะเป็นเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะมันหรือว่ามันเป็นแบบสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในอดีตมาตลอด คุณก็จะเริ่ม move on ได้ใน อย่าเรียกว่าเริ่ม move on ดีกว่าเพราะมัน10ดาบแล้วคุณก็จะ move on ได้ในหลังสงกรานต์นี้ นะครับผมอะไรประมาณนั้นหรือว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินที่แบบลงทุนทำงานแล้วไม่คุ้มมีความรู้สึกแย่ รู้สึกว่าอยู่ติดอยู่กับที่รู้สึกไปไหนต่อไม่ได้ในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยคุณก็จะ move on ไปได้ไปสู่สิ่งที่มันสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่ามันมีโอกาสใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกทำไมคุณไม่เลือกแบบนี้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยคุณก็จะได้เลือกไปเส้นทางนั้นที่มันดีแล้วปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการแบบ10ดาบนั่นเอง นะครับผมก็ขอจบคำทำนายจากกองที่4เพียงเท่านี้ครับ